สวัสดีค่ะ ณณาแฟมิลี่มาบ้านค่ะ มากาฬสินธุ์หนีโควิดค่ะณณา <laughs> มาหอดแล้ว บ้านกะโหหกมีแต่หญ้า แม่นาขับมาเอง พ่อณณาขายของ มากักตัวอยู่ทงหน้าจ้ะ เป็นทางแดงคุณนะ นี่จ้ะบ้าน มีโควิด ยายมาถาหับ มาดามาเด้อจ้ะเดี๋ยวสีเว้นระยะห่างอยู่เดี๋ยวสีให้ยายเขาไปนอนในบ้าน เดี๋ยวเสียน แยกกันนอนเลยดิให้จอยกันนะพี่ค่ะให้จอยกันนะพี่เนี่ย เดี๋ยวซุมนี่กันใส่ผ้าปิดจมูกเดี๋ยวลงรถเด้อลูกเด้อ ใส่ผ้าปิดจมูก เดี๋ยวจะให้ ยายกับหลานคู่นี้เขาไปนอนในบ้านจ้ะ เราจะเว้นระยะห่างกันก่อน เฮาสิบ่คุกคีกัน save ยายจ้ะ save ยายเพราะว่ายายเรามีโรคประจำตัว แต่ยายยางว่าผลเบี้ย เดี๋ยวทายยายข้างหลังก่อน โอ้คือจอยแห้งเถอะยายไหม อ่ะพิษกันเลยเนี่ยโอ้ย พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง
ใช่ น้ำมันแล้วกดเอาไปใหญ่เลย
บ่อันแต่ โอ้ฟ้าคือจะเป็นแดงๆฝนสิตกบ่ แม่พาไปเบิ่งไก่ปะ ไปดูไก่ไปดูไก่ มาพี่ยังมา ไหน
ที่ว่าถ้าฝ่ามันแดงมันต้อง มันยังมันแรงมันต้องฟาด มันต้อง พระจันทร์เต็มดวงเลยดีกว่า
<laughs> ออกไม่ได้มา
มา
เดินมาเดินมาออกไม่ได้
อืด
เอาแม่ไปดูไก่แล้วนี่มา อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไก่ที่ไปที่เผือกมามันกดจะไหนเลย
อู้ไก่ยังคือหลายโตแท้ ไก่ยังคนยองยองนี่ที่
ไปที่ฝือมาตัวเสียมตาน่ะ
ว่า
ไก่ตัวขาวขาวคือกัน ไก่ดำตัวหน่อยตัวที่อยู่กลาง ตรงกลางอ่ะมันเป็นไก่มันเป็น ไก่ฝรั่งคือกัน
บ่ยอม
มันเป็นไก่
ครับ
ฝรั่งสองตัว
แม่บอกว่าให้เขาไปนอนในบ้านกับบ่พากันเขาไปทั้งสองไอ้น้องนี่
ที่ไม่อยากไป
บ่ย่านโควิดบ่
อยู่มันหนาเบื่อมันแถงก็ไม่ได้ตาย
พูดนะเขาคอกเด้อบัดนั้นเด้ อย่ามมื้อแลง บ่ทันได้อันนี่จ้ะ หญ้ามันหกเลยจักหน่อย มันสิเริ่มโป่งแล้วฝนตกห้ำมือสองมือ อันนี้ก็คอกหมู ทางพุ่นก็คอกงัวจ้ะ ทายอีกจัก มือสองมือจังสิตัดหญ้า หกในจักหน่อยจ้ะ ให้ยายเขาไปนอนในบ้านแล้ว หกจักหน่อยสิได้เมียนผ้าอยู่หม่องนี้แล้วนี่ อย่าไปอย่านี่ลูกเอาไว้แล้วแล้ว ไก่เขาเอิ้นไก่อหย่างไก่
ไก่ฝรั่งแล้วก็
ไก่ฝรั่ง
ส่วนไก่สีขาวมันไก่เจ
บ่ลูก
แมนเพื่อน แมน
เอาตัวเมียมันไปใส่ที
มันอยู่ในคอก
ไปมันเขาคอกประคำแล้ว
ไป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 
มันกินเบิดแล้วบ่เขาคอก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 
นี่ตัวเมีย
คอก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  คอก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  คอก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 บอกมันได้ไหมว่าเขาคอกคอกนะ คอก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  เอาตรงที่ถือไว้ที่ถือไว้ ตาอันเนี่ยอย่าไปลัดทางมันซุ่มหนีไป คอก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  คอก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 น้องทีไล่มันไป มืออาชีพเขาไปนอนในบ้านแล้วเหลือแต่มือสมัครเล่น ให้ย้ายเขาไปนอนในบ้านเว้นระยะห่างกันก่อน เพราะว่า มาแต่เขตพื้นที่เสี่ยงจ้ะ ยายเรามีโรคประจำตัวก็ต้องเซฟยายเราไว้ก่อน ฝากติดตามช่องณณาแฟมิลี่เนี่ยเด้อจ้า หนีโควิดมาอยู่บ้านนอก มาอยู่น้ำลูกน้ำเต้าน้ำแม่แล้วบ่ค่อยแข็งแรงพร้อม หมูหน่อยนอนแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ กะสีวุ่นวายจักหน่อยเด้อจ้ะ <laughs> บ่ต้องลัดทางมันแม่ลูก เอาไก่เขาขอกกันเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามรับชมด้วยจ้า
แม่ไม่ฟังไก่พัน